พี่แป๋ววันนี้มาทำอะไรครับ
ก็มาฝึกสมาธิในการทำงานให้ทำงานได้ดีไม่มีข้อผิดพลาด
วันนี้มา MIO ครับอบรมเรื่องสติและก็สมาธิในองค์กรครับ
มาอบรม
อบรมอะไรฮะ
100%
อบรมอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาอบรม
อบรมอะไรเอ่ย
MIO
MIO คืออะไรฮะ
เอามาฝึกสมาธิ มาอบรมค่ะ
อบรมอะไรครับ
นั่งสมาธิค่ะ
โอเค
หลังจากที่ว่าส่งน้องๆไปอบรม MIO แล้วเนี่ยก็ส่งไปทั้งหมด 14 คนแล้วเนาะหลังจากที่น้องๆกลับจากเรียน MIO มาแล้ว แล้วก็ได้มีบางส่วนเนี่ยน้องๆก็ได้มีการเล่านะคะว่าได้มีการใช้ทั้งในส่วนของกับตนเองกับครอบครัวแล้วก็กับในงาน ในฐานะที่เป็นในส่วนของหัวหน้างานนะคะเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในที่ทำงานนะคะที่เราเห็นชัดเจนเลยก็จะเห็นว่าน้องๆนะคะมีความพร้อมในการที่จะเริ่มต้นทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือทำให้เขามีสติอยู่กับตัวเองก่อนที่จะเริ่มทำงาน แล้วก็ ตัดปัญหาที่อาจจะมีมาจากที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทีมเนี่ยพร้อมที่จะทำงาน แล้วก็เหมือนแบบได้ทำกิจกรรมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเพราะว่าเดิมมันปกติเราจะไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะแต่พอเราได้ทำเนี่ยมันก็จะ อาจจะมีการถ่ายรูปเนาะเพื่อที่เราจะดูว่าวันนี้มีใครได้ร่วมทำกิจกรรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้นำภาพเหล่านั้นนะคะมาแบบชื่นชมน้องๆว่าต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่แบบว่าร่วมมืออย่างดีที่ว่าเมื่อองค์กรได้แจ้งนโยบายมา เราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการที่จะนำนโยบายนั้นมาใช้ในหน่วยงานนะคะ แล้วก็ทำให้ระหว่างวันที่มีการทำงานนะคะก็คือได้ดึง MIO มาใช้ด้วยในการที่ทำงานอย่างมีสติ พูดคุยอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ดูแลคนไข้อย่างมีสติค่ะ แล้วก็อาจจะเห็น ผู้รับบริการนะคะประทับใจในการดูแลของทีมของเรา เพราะว่าเรามีการนำภาษาฉันที่สื่อสารถึงความเป็นห่วงเป็นใยก่อนที่จะมาตามด้วยเรื่องอื่น ๆ ในการที่จะพูดคุยหรือให้ข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะทำให้ลูกค้านะคะ เขารู้สึกประทับใจกับการบริการของเรามากขึ้นค่ะ
ปรับอารมณ์ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าในขณะที่ทำงานก็เหมือนว่าใช้ ใจเย็นขึ้นในการพูดคุยกับลูกค้าอะไรประมาณนั้น
ค่ะใช้อย่างที่บอกว่าในเรื่องของ
ปล่อยวางปล่อยวาง
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานสอนให้เขาอารมณ์ดีเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องใช้อารมณ์ในการเลี้ยงหลาน
อืม อืม
หรือใช้กับคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมโอเค
ค่ะ
แล้วผลตอบรับจากคนในครอบครัวเนี่ยเขาเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีความสุขมากขึ้น มีอารมณ์จอยมากขึ้นคือแบบ
อืม อืม
happy อ่ะ
เราปล่อยเรื่องของโมเดอร์นาไปแล้วสายต้องเข้ามาประมาณ500สายอย่างเงี้ยค่ะถ้าจากแต่ก่อนเดิมที่เรายังไม่เคยฝึก MIO แล้วตอนนี้เราได้มีการฝึก MIO คิดว่าตรงส่วนนี้มีส่วนช่วยให้การทำงานดีขึ้นไหมคะ
คือคิดว่าก็มีนะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยคือถ้า ลูกค้าสายเยอะแบบนี้เนี่ยคือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องโอนงานไปที่ตรงอื่น แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็จะเขาเรียกอะไรมีใจบริการกันมากขึ้น เราก็พยายามตอบกันเต็มที่
เหมือนกับว่าหน้างานที่จากที่ว่าหน้างานเวลาพี่ป้อมทำงาน มีงานเรียกอีกหนึ่งงาน มีรับวอมีพร้อมประกาศโค้ดอะไรแบบเนี้ย ก็กลับมาบอกว่าสติสติอันไหนสำคัญกว่าเราต้องไปก่อนอะไรปล่อยไป คือเราต้องโทรไปเลื่อนได้ เราก็โทรไปเลื่อน
ดีสำหรับตัวเราและเพื่อนร่วมงานด้วย ตัวเราก็ทำให้เรา อะไรนะคือดีขึ้นอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมอารมณ์ไม่ร้อนใจเย็นขึ้น จากที่ปะทะกับเพื่อนร่วมงานก็ลดการปะทะเยอะแล้วก็ทำให้เรากับเพื่อนร่วมงานมีความสุข กันในทีมด้วยค่ะ
น้องในทีมนะคะก็เห็นจากการทำงานรู้สึกว่าน้องๆมีความตั้งใจมากขึ้น แล้วก็รู้สึกใส่ใจกับลูกค้ามากขึ้นนะคะเหมือนตอนเช้าๆพอเรา brief กันเสร็จเนี่ยค่ะน้องๆเขาก็จะเริ่มไปดูแลคนไข้เลย ก็เหมือนคำ complain หรืออะไรแบบนี้น้องแปมก็ดูน้อยลงค่ะ แล้วก็เหมือนคำชื่นชมแบบ มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นด้วยซ้ำค่ะ ก็จะมีชมตั้งแต่ชมรายบุคคลอะไรแบบนี้ค่ะว่าน้องเขาใส่ใจดีดูแลดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าน้องเขาน่าจะนำ MIO ไปใช้ ในการปฏิบัติงาน
คือเหมือนพอเริ่มมาคุมันจะเริ่มจับได้ว่า ตัวเองเริ่ม และจากที่เมื่อก่อนแบบมันกระทบแล้วเราก็จะแบบ reaction ทันทีแต่มันจะเหมือนมีอะไรที่แบบ ดึงเราไว้ให้เราตามได้ว่าเฮ้ยมันมาแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนในความรู้สึกมันมีจุดหน่วงอยู่ตรงนั้นที่สัมผัสได้ค่ะ